ท่าน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล จังหวัดกาฬสินธุ์และคณะ ท่าน อัยการจังหวัด กาฬสินธุ์ และคณะ ท่านนายกเทศมนตรี เมืองกาฬสินธุ์ ท่านสมาชิกสภาเทศบาล ท่านคณะกรรมการจัดงาน ท่านข้าราชการ พ่อค้า คหบดี พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดี เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้น โดย คณะ ท่านนายกเทศมนตรี เมืองกาฬสินธุ์และคณะในวันนี้ วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญ ทางวัฒนธรรม และประเพณี ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามตั้งแต่โบราณกาล พี่น้องชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้แสดงออกถึงความร่วมไม้ร่วมมือ อนุรักษ์สืบสาน ส่งเสริมประเพณี ลอยกระทง ซึ่งถือว่าเป็นวาระสำคัญที่ทุกท่านจะได้แสดงออกถึงความเป็นคนที่ผู้ที่รู้คุณกตัญญูต่อพระแม่คงคา ที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต บ่งบอกถึง วัฒนธรรมประเพณี และวิถีชีวิต ของพี่น้องประชาชน ที่ได้อาศัยลำน้ำ เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต และหลายท่าน ยังได้มีโอกาสที่จะ ลอยทุกข์ลอยโศก เพื่อที่จะได้ต้อนรับ กับสิ่งที่ดีๆเข้ามา ในอนาคต ผม ขอชื่นชมในพลังความสามัคคี ความตั้งใจจริง ของคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ซึ่งนำโดยท่านจารุวัฒน์ บุญเพิ่ม ขอชื่นชมพี่น้องประชาชน และกรรมการทุกฝ่าย ที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดงานสืบสานประเพณี ลอยกระทงในปีนี้ ได้อย่างยิ่งใหญ่ และมีความเหมาะสม ซึ่งจากประวัติความเป็นมาเดิม ประเพณีลอยกระทงได้เรียนแล้วว่าเป็นประเพณีที่เป็นเอกลักษณ์ ของไทย ที่มีความสำคัญเป็นที่รับรู้กันใน ทั่วโลก ในโอกาสแห่งการสืบสานประเพณีลอยกระทงได้เวียนมา อีกครั้ง ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ร่วมกันลอยกระทง ขอขมา พระแม่คงคาเพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตนเองและครอบครัว ขอขอบคุณส่วนราชการ ภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าคหบดี พี่น้องประชาชนสถานศึกษาทุกแห่ง พี่น้องจากชุมชนต่างๆที่ให้ความร่วมมือส่งเสริมสนับสนุนในการจัดงานครั้งนี้ ให้สำเร็จ ลงด้วยดี ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งดำเนินการโดย คณะ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ณโอกาสนี้ครับ
วิสเม ยะคันธปนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวารวจนังสาธโเม สุนันตุ พุทธัสสะวนกโรธรณี
ธรณี
พระคงคา
คงคา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
พุทธานุภาเวนะ
พุทธานุภาเวนะ
สัทธาโสถี
สัทธาโสถี
ภวันตุเม
วันตุเม
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สิริมังคลัฏฐายะ
สิริมังคลถายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
กระทงและประทีป
กระทงและประทีป
พร้อมบริวารของข้าพเจ้านี้
ของบริวารของข้าพเจ้านี้
ขอบูชารอยพระพุทธบาท
ขอบูชารอยพระพุทธบาท
ของพระมุนีเจ้า
พระมุนีเจ้า
ณ หาดทราย
ณหาดทราย
ริมฝั่งแม่น้ำ
อังกาบทั้งกันนิกา ลำดวนนมแมวส้นกลิ่นยี่ทอชมพูมนตรา สายหยุดเฟื่องฟ้า ชบาและสร้อยทอง บ้านบุรียี่สุนขจร ประดูพุทธอนพระนอนไก่พิกุลควรพอง งามทานตะวันรักแม่กาหลงประยงพวงทองบานชื่นสุขสอง พุทธชาติสะอาดแสง